ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางพวก ปฏิญญาณตัวว่า เป็นผู้กล่าวความรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวง ปฏิญญาอยู่ แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้น หาได้บัญญัติความรอบรู้ ซึ่งอุปทานทั้งปวงโดยชอบไม่ กล่าวคือ บัญญัติอยู่แต่ความรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน หาบัญญัติความรอบรู้ซึ่งทิฏฐุปาทาน ซึ่งศีลปตุปาทาน ซึ่งอัตตวาทุปาทานไม่ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ข้อนั้นเพราะสมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่รู้ซึ่งฐานะทั้งสามเหล่านี้ตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางพวก ปฏิญญาณตัวว่า เป็นผู้กล่าวความรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวง ปฏิญญาอยู่ แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้น หาได้บัญญัติความรอบรู้ ซึ่งอุปทานทั้งปวงโดยชอบไม่ กล่าวคือ บัญญัติอยู่แต่ความรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน ซึ่งทิฏฐุปาทาน หาบัญญัติความรอบรู้ ซึ่งศีลพตุปาทาน ซึ่งอัตตวาทุปาทานไม่ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ข้อนั้นเพราะสมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่รู้ซึ่งฐานะทั้งสองเหล่านี้ตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางพวก ปฏิญญาณตัวว่า เป็นผู้กล่าวความรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวง ปฏิญญาอยู่ แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้น หาได้บัญญัติความรอบรู้ ซึ่งอุปทานทั้งปวงโดยชอบไม่ กล่าวคือ บัญญัติอยู่แต่ความรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน ซึ่งทิฏฐุปาทาน ซึ่งศีลพตุปาทาน หาบัญญัติความรอบรู้ซึ่งอัตตวาทุปาทานไม่ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ข้อนั้นเพราะสมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่รู้ซึ่งฐานะตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในธรรมวินัยเห็นปานนี้ ความเลื่อมใสในพระศาสดาก็ดี ความเลื่อมใสในธรรมก็ดี การกระทำให้บริบูรณ์ในศีลก็ดี ความเป็นที่รักที่พอใจกันในหมู่สหธรรมิกก็ดี เหล่านี้เราตถาคตกล่าวว่าไม่เป็นไปโดยชอบ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ความเลื่อมใสเป็นต้นนั้น เป็นไปในธรรมวินัย อันบุคคลกล่าวไว้ชั่วแล้ว อันบุคคลให้รู้ทั่วถึงอย่างชั่วแล้ว ไม่เป็นธรรมนำสัตว์ออกจากทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อความสงบระงับ ไม่ใช่เป็นธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้กล่าวความรอบรู้ซึ่งอุปทานทั้งปวง ปฏิญญาอยู่ ย่อมบัญญัติความรอบรู้ ซึ่งอุปทานทั้งปวงโดยชอบ คือย่อมบัญญัติความรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน ศีลพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในธรรมวินัยเห็นปานนี้ ความเลื่อมใสในพระศาสดาก็ดี ความเลื่อมใสในพระธรรมก็ดี การกระทำให้บริบูรณ์ในศีลก็ดี ความเป็นที่รักที่พอใจกันในหมู่สหธรรมิกก็ดี เหล่านี้เราตถาคตกล่าวว่าเป็นไปโดยชอบ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ความเลื่อมใสเป็นต้นนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปในธรรมวินัย อันเรากล่าวดีแล้ว อันเราให้รู้ทั่วถึงดีแล้ว เป็นธรรมนำสัตว์ออกจากทุกข์ เป็นไปพร้อมเพื่อความสงบระงับ เป็นธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อุปทานสี่อย่างเหล่านี้ มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปทานสี่อย่างเหล่านี้ มีตัณหาเป็นเหตุให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องกำเนิด มีตัณหาเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหานี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหามีเวทนาเป็นเหตุให้เกิด มีเวทนาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีเวทนาเป็นเครื่องกำเนิด มีเวทนาเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เวทนานี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนามีผัสสะเป็นเหตุให้เกิด มีผัสสะเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีผัสสะเป็นเครื่องกำเนิด มีผัสสะเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผัสสะนี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผัสสะมีสลายตนะเป็นเหตุให้เกิด มีสลายตนะเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีสลายตนะเป็นเครื่องกำเนิด มีสลายตนะเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สลายตนะนี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สลายตนะ มีนามรูปเป็นเหตุให้เกิด มีนามรูปเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีนามรูปเป็นเครื่องกำเนิด มีนามรูปเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นามรูปนี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นามรูป มีวิญญาณเป็นเหตุให้เกิด มีวิญญาณเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีวิญญาณเป็นเครื่องกำเนิด มีวิญญาณเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็วิญญาณนี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิญญาณมีสังขารเป็นเหตุให้เกิด มีสังขารเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีสังขารเป็นเครื่องกำเนิด มีสังขารเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สังขารทั้งหลายเหล่านี้เล่า มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลาย มีอวิชชาเป็นเหตุให้เกิด มีอวิชชาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอวิชชาเป็นเครื่องกำเนิด มีอวิชชาเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลใดแล อวิชชาเป็นสิ่งที่ภิกษุละได้แล้ว วิชชาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ในกาลนั้น ภิกษุนั้น ย่อมไม่ยึดมั่นซึ่งกามุปาทาน ย่อมไม่ยึดมั่นซึ่งทิฏฐุปาทาน ย่อมไม่ยึดมั่นซึ่งศีลปตุปาทาน ย่อมไม่ยึดมั่นซึ่งอัตตวาทุปาทาน เพราะการสำรอกเสียได้หมดซึ่งอวิชชา เพราะการเกิดขึ้นแห่งวิชชา เมื่อไม่ยึดมั่นอยู่ ย่อมไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้ง ย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อันเราได้อยู่จบแล้ว กิจที่ต้องทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มีอีก ดังนี้